กลับมาแล้วครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีแฟนคลับ BNK48 และสวัสดีทุกท่านที่เคยติดตามรับชม Reaction จากช่องคุณสก๊อต HD และนี่คือช่องคุณสก๊อต HD ช่องใหม่ ยินดีต้อนรับครับ กลับสู่ช่องคุณสก๊อต HD นะครับ <laughs> ยิ้มทั้งน้ำตากันเลยทีเดียวนะครับทุกคนสารภาพเลยว่ามีอยู่หนึ่งวันเต็มๆทั้งวันทั้งคืนที่ผมร้องไห้ด้วยความเสียดายและความคิดถึงช่องเก่า ทุกคนเราก็โตมาด้วยกันทุกคนทราบใช่ไหมว่ากว่าเราจะทำช่องให้เติบโตได้ขนาดนั้น <sighs> มันต้องใช้ความตั้งใจและความพยายามแค่ไหนปรากฏว่า มันได้ปลิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ไม่เป็นไรครับ เมื่อมันปลิวไปแล้วหายไปแล้ว เราก็สร้างใหม่เป็นช่องนี้ช่องคุณสก๊อต HD ช่องใหม่นะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะกลับสู่ Reaction BNK48 ยังจำกันได้หรือเปล่า วันนี้เราจะมา Reaction เพลงใหม่ล่าสุดซิงเกิลใหม่ล่าสุด ซึ่งไม่รู้ว่าเดินทางมาถึงซิงเกิลที่เท่าไหร่แล้ว และเกิดอะไรขึ้นบ้างในระหว่างทางที่ผ่านมาสำหรับ BNK48 ทุกคนสามารถคอมเมนต์บอกเล่าบอกข่าวทุกอย่างได้เช่นเคยนะครับผม และการกลับมาครั้งนี้ปรากฏว่า ทีวีจอใหญ่ของผมนั้นได้พังเป็นที่เรียบร้อยดูสิ มีแต่การเปลี่ยนแปลงแต่ละอย่างที่มันเกิดขึ้น โอ้ my god โอ้ my god รับมือไม่ทันแล้วแต่ละอย่างโอเคโอเค ใจเย็นๆนะครับ ทุกคนทีวีพังวันนี้ก็เลยขอ reaction แบบจอเล็ก ลอง reaction BNK แบบจอเล็กดูบ้างก็แล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าอรรถรสในการรับชมของแต่ละคนจะดีมากน้อยแค่ไหน แต่ก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าสำหรับ ถ้ามันจะมีปัญหาในเรื่องของภาพในเรื่องของแสงสีเสียงเกิดขึ้นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมอ่ะขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ยังรอคอย ยังรอให้ผมกลับมาทำ reaction BNK นะครับผมโดยเฉพาะน้องเสือต้องที่น่ารักของเราเขาก็ได้ส่งข้อมูล เกี่ยวกับเพลงนี้เพลงที่ผมกำลังจะ reaction นี้มานะครับ ซึ่งนั่นก็คือเพลง Rumor อ่ะผมขออนุญาตอ่านข้อความที่น้องเขาได้แนะนำมาก่อนนะครับ Rumor หรือชื่อเต็มคือ Nemo Hamo Rumor เป็นเพลงซิงเกิลที่ 58 ของ AKB 48 AKB 48 นะครับผม ซึ่ง BNK48 นำมาใช้ครั้งแรกคือในงาน Circle Jam และนำมาใช้ต่อในคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของ BNK48 รุ่นที่ 3 และคอนเสิร์ต Grad ของไปย่าและวันที่ประกาศผล member ที่ติดเพลง 365 วันเวอร์ชัน2024 พี่เชอร์ได้ประกาศว่าคอนเสิร์ต Request Hour 2024 จะมี Special Song มาให้แฟนคลับโหวต ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีเพลง Rumor อยู่ด้วย และเพลงที่ได้อันดับหนึ่งจะได้ทำ MV และ Digital Release คนที่ได้รับตำแหน่ง center คือเอ้า ก็รู้เลย คนที่ได้รับตำแหน่ง center ในเพลงนี้ก็คือโมเน่และเซมอีก 12 คนก็คือเอิร์นเกรซฮูปพีคเฟรม มีน ยาหยี อีฟ แจนรี่ แพท มิชา วาวารวมทั้งหมด 13 คน โอ้ เคยได้ยินชื่อทุกคนนะ แต่ว่าบางคนอาจจะผมอาจจะนึกหน้าไม่ออกด้วยความที่ผ่านมาก็ค่อนข้างนานแล้ว แต่ว่าจากรายชื่อก็มีแต่ตัวแม่ performance นะ จนจบคอนเสิร์ต Request Hour 2024 Rumor มีผลโหวตเป็นอันดับหนึ่ง เป็นสิ่งที่แฟนคลับรอคอยมานานว่าอยากให้เพลงนี้มาไทยสักที และเป็นเพลงที่โมเน่ต้องการ น้องบอกกับแฟนคลับว่าหนูจะขอสิ่งนี้เป็นครั้งสุดท้ายและจะไม่ขออะไรจากแฟนคลับอีกเลย โอ้ congratulation น้องโมเน่เดี๋ยวมาดูผลงานของโมเน่ในการเป็น center เพลงนี้กันนะครับ ว่าแต่มันคือซิงเกิลที่เท่าไหร่ เขานับเป็นซิงเกิลที่เท่าไหร่ไหม เพราะว่าจากที่อ่านมาเป็น special single ใช่ไหม แล้วก็มีคลิปหนึ่งคลิปที่น้องเขาบอกว่า แต่ก่อนที่จะไปรับฟังแล้วก็ดู MV แบบเต็มๆสำหรับ Rumor อยากให้ดูคลิปนี้ก่อน อ่ะ มาดูกันว่ามันคืออะไรยังไง คลิปสั้นๆ 2 นาที BNK48 Special Single Rumor Official Launch Announcement อ๋อ ประกาศเซม
เป็นเงี้ยค่ะ จุดเริ่มต้นมันก็มาจากโพสต์ที่ Official ลง แล้วก็ติดอีโมจิอันเนี้ย
อ่ะ อ๋อเขาเล่นมุกอันนี้กันชัดชัดชาอ่ะชัดชัดชา
คือเรื่องมันเป็นเงี้ยค่ะ จุดเริ่มต้นมันก็มาจากโพสต์ที่ Official ลงแล้วก็ติดอีโมจิอันเนี้ย
เดี๋ยวนะ แต่เมื่อกี้เหมือนเห็นแม่ออน เดี๋ยวนะ มันเป็นไวรัลใหม่
แล้วอยู่ๆสมองของหนูมันก็เกิดไอเดียแบบปึ้งอะทุกคน
แต่ทำไม member เก่ามาเล่นงานอะไรอะ ปึ้งอะ
แล้วทุกคนเห็นอะไรปะคือ
อันนี้คือเสียงโมเน่
หนูก็เลยอยากลงบ้าง หลังจากนั้นหนูก็เลยบอกเพื่อนว่าพอวันที่ 25 กุมภาพวกเราก็แอบแอบแกล้งๆบอกใบ้วันที่ให้ทุกคนได้รู้ดีกว่า
ก็คือ Official Spoil โอ้โหโอ้โห spoil คำว่า Rumor เก่งมากแต่ละคน เออ ทุกคนร่วมมือร่วมใจ spoil ลงใน Instagram ของแต่ละคน เฮ้ย คลิปนี้ทำให้เพลงนี้น่าสนใจมากเลยครับ
พอถึงคิวหนู 21 มีนา ก็คือเมื่อวานนี้อ่ะ หนูก็ลงตามแผนหนูใช่ปะ แต่ว่าพอหนูลงไปอ่ะ
เฮ้ย ชอบ เรื่องคอนเทนต์เขาพัฒนาขึ้นดีจังเลย หายไปนาน เราหายไปนาน ชีเสิร์ฟนี่แหละนี่แหละ เออ เลิศมา เอาอีก แมทแน่ต่อไป ต่อไปเรียกไม่หันกันแล้ว เดี๋ยวทำอะไรกัน อันนี้คือ Official เหรอ พี่เจอบอกเกิดอะไรขึ้นคะ เพชรถามว่าเกิดอะไรขึ้น เชอถามว่าเกิดอะไรขึ้น อ้าวรีบกลุ่ม
แย่ละ ชี้ให้นินลง แต่ไม่เป็นไรหรอก
ตำรวจลง ผู้จัดการลง
มีเพื่อนอีกตั้งครึ่งวง
ก็โดนไปด้วยกันค่ะ อันนี้คือเขาลงใน IG กันจริงๆด้วยใช่ไหมครับ ไม่ใช่แค่คอนเทนต์นามามารู้มาโอ้ 29 มีนาคมซึ่งก็คือปล่อยแล้ว เรื่องราวทั้งหมดเป็นเพียงมี detail เฮ้ย ทำคลิปโปรโมทได้ดีมากเป็นการ spoil ใน spoil ใน spoil ที่ทำให้เราตื่นตาตื่นใจอยากจะดูอยากจะฟังเพลงนี้เร็วๆเอาล่ะทุกคน ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอ reaction เพลง Rumor MV Rumor ของ BNK48 ซึ่งเป็นเพลงใหม่ล่าสุด ตอนนี้เลยถ้าพร้อมแล้ว เมื่อกี้ Rumor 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 ติดหูเลยอะ Rumor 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 เหมือนรู้มารู้มารู้มารู้ไหมรู้ไหมเอาล่ะทุกคน ไป ว้าว โอ้ดูลงทุนจังเลย Official มาละโมเน่ โมเน่ถ่ายรูปให้โมเน่ โมเน่ลุคที่เป็นช่างภาพสวยมากเลยอะ inner โคตรดี สารวัตรตุล หยดฝนกินสนิม
ลิปสติกที่เธอทาสีแดงฉันช้าๆเธอกลายเป็นแบบนั้นไม่เชื่อเลย
เฮ้ยเนื้อเพลงดีมาก วู้ ฮูปฮูปกับฮูป
มาที่ทรงคุ้นเคย
คนนี้คือใคร
คนเดียวไม่ชวนใครเพราะคุณทำช้าๆผ่านไปแล้ว
โอ้ เด็กๆโตขึ้นกันเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้ยาหยีเหรอ อันนี้วาวา พี่เอิญ เฮ้ย ฉากแบบใต้ถุนแบบนี้ทำให้เราคิดถึงเพลง Beginner อ่ะ โอ้โห เต้นโหดมาก เดี๋ยวนะอันนี้คือท่าเต้นจริงหรือว่า แอคเดี่ยวของแต่ละคนเฉยๆ ดูเต้นเยอะเต้นยากเกินกว่าเพลง BNK อ่ะ วู้น้องพีค นามามารู้มา โอ้ ชอบการใส่ฮูดเต้น พร้อมกันด้วยกัน เท่มาก
Keep coming on I know you know keep that all night long เธอคนที่ฉันนั้น
ว้า
ได้รู้จัก
เลิศเอาเลยเอิญ เอิญปะวะ
กระโปรงที่เธอสวมให้ปลิวอย่างช้า
โหโคตรสวยอะซีรีส์ต้องเข้า ละครต้องเข้า
ๆและมาเห็นสีผมของเธอที่มันเปลี่
mix ดีด้วยนะผมว่าดนตรีไม่กลบเสียงเด็กๆอ่ะไม่กลบเสียงร้อง ได้ยินชัดดีว่าร้องว่าอะไร
ของเธอขึ้นมา
โอ้อันนี้ก็สวยนะใส่เชิ้ตเต้นทุกคนอ่ะ
ตอนนี้แต่ว่าเธอดูดีเปลี่ยนไป
เนี่ยผมว่า มันเป็นความไม่คิดเยอะที่นำเสนอออกมาได้เยอะที่เขาเรียกว่าน้อยแต่มากอ่ะ ผมว่า BNK ถ้าไม่คิดเยอะออกมาดีตลอดเลย วู้ นี่ BNK เหรอ โห ท่าเต้นยากนะเนี่ย โอ้โห วู้ วิชอบอันนี้มากฉันชอบอันนี้โอ้ ทำถึงอ่ะชอบอันนี้ว่ะ เราชอบ blocking แบบนี้เราชอบ choreograph แบบนี้ ทุกคนก็น่าจะรู้ ว้าวสะใจว่ะ โมเน่ทำถึงมาก official ทำถึงด้วยอะ โอ้ เข้าสู่โหมด story ยังไงสรุปใครจับใครใครหนีใคร โอ้ มีแดนเซอร์โอ้ ขอบคุณที่ลงทุน
จะเชื่อใจเชื่อเธอได้ไหมนะ
โอ้ my god ฉันตาค้างเลยฉันอึ้งเลย เฮ้ยทำดีทุกคนอันนี้ทำดีจริง แล้วลายเต้นเสมอกันพร้อมกันมากอ่ะ โอ้ my god Hey what's up ดนตรีมีความฟังนิดๆมีความดิสโก้หน่อยๆเป็นสไตล์ของฉันเลย ว้าว จับเข้า list เพลง BNK ที่ชอบที่สุด โมเน่เก่งมากลูก โอ้โห โอ้ยายพีคสวยอะ เบื้องหลังทุกคนเป็นตัวของตัวเองได้แล้วค่ะ <laughs> น้องแจนรี่ <laughs> รั่วมาก หู ผมนี่ยืนปรบมือให้เลยอ่ะทุกคนอันนี้คือ หูผมกลับมาพร้อมกับเพลงที่โคตรดีอ่ะโอ้ เพลงที่โคตรดีอ่ะ ดีอ่ะดีอ่ะ ครั้งแรกตอนนั้นผม reaction BNK เป็นครั้งแรกก็เพลงดีอ่ะ ครั้งนี้กลับมาอีกครั้งกับเพลง Rumor โห มันไม่มีอะไรต้องติเลยผมจำได้นะครับว่าหลังๆในช่วงหลังๆที่ผมยัง reaction ที่ช่องเก่า BNK กับหรือ CGM เนี่ย48 Thailand เนี่ย ในเรื่องของการทำ MV แล้วเพลงเนี่ยจะมีจุดที่ให้ผมติชมคอมเมนต์เยอะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในระหว่างทางที่ผ่านมาทุกคนสามารถบอกเราได้ จนมาถึงเพลงนี้ Rumor ผมว่าทั้งเพลงและ MV ดีมากเลยอะ choreograph การเต้นเสื้อผ้า costume สไตลิสต์ องค์ประกอบศิลป์องค์ประกอบฉากกล้อง ดีเนาะ จริงๆเรื่องราว story มันไม่ซับซ้อนอะไรมากมายเลยดูแล้วเข้าใจทีละฉาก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  ในความเข้าใจทีละฉากทีละฉากที่เราเข้าใจแบบง่ายๆมันก็มีความลุ้นระทึก ไปกับแต่ละซีนไปด้วยด้วยความที่เขาเปิดเรื่องมาด้วยของการเป็นสายลับสายตรวจเป็นตำรวจต่างๆมันทำให้เราอยากรู้ว่าช็อตต่อๆไปมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเป็นการที่พอรอดูแล้วฉากต่อไปมันก็ไม่ได้มีอะไรมากแต่กลับไม่รู้สึกว่าเสียดายจัง กลับไม่รู้สึกว่าแค่นี้เองหรออ่ะกลับรู้สึกว่าเออได้ว่ะเออดีว่ะมันพอดิบพอดีมันลงตัวไปหมดเลยอันนี้คือทำให้ เด็กๆแต่ละคนโดดเด่นขึ้นมามากๆขอชื่นชมโมเน่เป็น center ได้แบบสะใจมากขอดูขอ reaction ให้หนำใจอีกรอบหนึ่งทุกคนเพลงนี้ดีจริงๆเพลงนี้คู่ควรควรค่ากับการที่จะ mass นะกับการที่จะเป็นไวรัลนะ Rumor ทุกคนจำ Rumor RUMOR โคตรดีเลยอ่ะ อันนี้เหมือนการ ฉากแรกซีนแรกเนี่ยเหมือนเอาเขาเรียกว่าผู้ต้องหามาทำประวัติมาซักประวัติมาถ่ายรูป ซึ่งตำรวจคือโมเน่ผู้ต้องหาคือโมเน่ ดนตรีดีตั้งแต่ต้นจนจบให้ว่าทราบ ชมการ mix ด้วยนะ เพลงดีๆแบบนี้ต้อง mix ดีๆจะได้ฟังรู้เรื่องอันนี้คือใช่ I know you know
แค่ไม่ได้พบกันแค่แป๊บเดียวก็คล้ายๆว่าเธอนั้นเปลี่ยน
โตขึ้นเก่งขึ้นสวยขึ้นทุกคนเลย ดีใจอะ ดีใจที่ตัดสินใจ reaction คลิปนี้เพลงนี้ ฮูบ คนสวย
ทำมาที่ทรงคุ้นเคย เป็นคนเดี ไม่ชวนใครพูดคุยทำเฉยๆผ่านไป
เมื่อ คนเมื่อกี้มุมเมื่อกี้เหมือนเชอปรางมาก
เมื่อเวลามันเดินผ่านไปแล้วก็ใจอย่างนั้นเส้นหนึ่ง
น้องว่ามาสวย
ก็หายไป
เยเอิญนี่ก็สวยสวยวันสวยคืน
ใจไม่ปล่อย
เนี่ยนะอาจจะมีคนสองคนที่ผมยังจำไม่ได้ยังดีเลยอยู่ รู้มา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  เฮ้ย เต้นยับป่ะนี่คือน้องมีนป่ะมีมีนด้วยใช่ไหมอ๋อมีเกรซ ยาหยียาหยีสวยขึ้นเนาะ วาวาแจนรี่ แจนรี่เดี๋ยวเอาเหล็กดัดฟันออกอาจจะสวยกว่านี้น้องอีฟน้องอะไรนะอันนี้น้องอะไรนะ อาแพทพีค พีคคือถ้าไม่ติดเพลงนี้ไม่ได้เลยนะเพราะว่า character เขาคือใช่เลยสำหรับการเต้นฮิปฮอปนิดนึงแบบเนี้ย popping แบบเนี้ย โห หล่อทุกคนเลยเนาะซีนเนี้ยซีน hood อะ hood ขาวเนี่ย อ่ะหล่อเฉยเลย
เคยได้รู้จั
ก็เท่อะ
ผมมาตรงเป็นระเบียบ สะบัดกระโปรงที่เธอสวมให้ปลิวอย่างช้าๆวิ่งเบาๆแบบนั้นคุณตา และมันเป็นสีผมของเธอ
โห
เปลี่ยนเรามาแล้วมากมายเท่าไหร่ เดินสวนกับเธอบนเวทีแต่นั้นก็ทำให้สง
เต้นทุกคำ
กลิ่นหอมของเธอขึ้นมา อยู่ที่ไหน
เต้นยับของจริง
เรื่องราวตอนนี้แต่ว่าเธอดูดีเปลี่ยนไปมากมายดูเป็นผู้ใหญ่ในสายตาฉันจึงละเมอ แล้วไปกันใจ
เฮ้ย
เพราะว่าเธอ สวยเหลือเกินเรื่องแบบนั้นรู้มารู้มา
วู้ ชุดสวยมาก
ที่มันต้องมีอยู่แล้ว
น้อยแต่มากจริงๆเนาะ
สดใสเกินบรรยายมันเป็นชีวิตของเธอใช่ไหม มันเป็น
รู้มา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 
ไม่กลับมารู้มายอมรับที่แล้วแล้วมาเสมอ และในสัก
จริงๆเราก็ไม่ได้เข้าใจความหมายของเพลงเนื้อหาของเพลงขนาดนั้นหมายถึงตัวผมอะแต่ ชอบบอกเลยว่าชอบ โอ้โห เอาไปเลยลูก โหสมกับที่น้องเสือต้องบอกว่าห้ามพลาด ห้ามพลาดจริงๆอันนี้ดีจริงๆ โอ้โหโอ้โห ขนลุก สมศักดิ์ศรีความเป็น BNK สมกับ ที่พี่หายไปนานแล้วกลับมา reaction อีกครั้ง พวกหนูทำถึงมาก
บอกสิไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม
ท่อนท้ายเนี่ยเอาไปร้อง on stage ร้องแบบ performance บนเวทีแล้วร้องลายประสานกันอ่ะจะเพราะมากเลยนะ มีคน ad-lib คนหนึ่งโหดๆอ่ะ <laughs> ผมว่ามัน
Hey, what's up? Nothing, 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 nothing. Hey, what's up?
โหมันมากเดือดมาก ทำถึง
Nothing, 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 nothing.
ดีหมดดียันรองเท้า
That becoming all night long.
ผมทุกคนทุกทรงสวยหมด
All night long.
โหถ้าจบอะไม่ง่ายนะ ถ้าจบไม่ง่ายเลยเช็คอีกรอบหนึ่งนะฮะมีโมเน่มีฮูปมีมีนมีเกรซมียาหยีมีแจนรี่มีวาวามีมิชามีเอิร์นมีเฟมมีแพทมีอีฟมีพีคทุกคนเก่งมาก โคตรจะเก่ง โหไม่รู้จะสรรหาคำชมคำไหนมาชมมาชื่นชมน้องๆและ Official สำหรับเพลงนี้แล้วอะ เก่งมาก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  ทุกคน ตอนที่ทุกคนรับชมรับฟังเพลงนี้กันรู้สึกอย่างไรกันบ้างไหนคอมเมนต์บอกกันหน่อย หรือมีข่าวสารข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเพลงนี้เกี่ยวกับ Rumor ไหนบอกเล่ากันหน่อย โหตื่นตาตื่นใจสะพรึงมากดีมากดีมากจริงๆอันนี้ชม โหไม่มีอะไรต้องคอมเมนต์เยอะต้องติเยอะเลยอะนอกจากบอกเลยว่าชอบผมบอกเลยว่าผมชอบมากสำหรับ Rumor เพลงนี้ชอบทั้ง MV ชอบทั้งเพลงชอบองค์ประกอบทุกๆอย่างขอบคุณเลยขอบคุณ Official ขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนร่วมที่ทำให้เกิดเพลงนี้แล้วมิวสิกวิดีโอตัวนี้ขึ้นมา ทุกคนเก่งมากครับ เดี๋ยวจะช่วยปั่นวิวแล้วก็ฟังแล้วก็ จะคอยติดตามคอนเทนต์แล้วก็อีเวนท์ ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ของ BNK และ CGM ให้มากขึ้นจะพยายามเอาตัวเองกลับมาสู่วงม่วงวงมิ้นครอบครัว BNK ครอบครัว 48 Thailand ของเราให้ได้มากขึ้นเพราะว่าก็ทำภารกิจส่งประกวดนางงามเสร็จแล้วแต่ก็กำลังจะมีภารกิจในการเป็นสื่อในการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทั้งงานของตัวเองงานรีวิวแล้วก็งานของ Miss Universe Thailand และ Miss Grand Thailand เข้ามาอีกจะพยายามจัดสรรเวลาให้ได้ดีให้มากขึ้นแล้วก็จะพยายาม save ระบบแพลตฟอร์มต่างๆช่องทางต่างๆของตัวเองให้รัดกุมมากขึ้นให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเพื่อไม่ให้ช่องเราต้องหายไปอีกยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ยังคงรอคอยยังคงอยากติดตามรับชมช่องของผมแล้วก็หลายๆคนที่ผมเจอในเวที Miss Grand Thailand วงการนางงามที่ผ่านมาก็หลายๆคนบอกว่าเคยดู reaction BNK จากช่องของผมยังคงอยากให้ผมทำคลิป reaction ต่างๆแล้วก็ขอบคุณที่ยังคงอยู่ในด้อมของผม190กว่าคนน่ารักมากๆที่ยังคงรอคอยการกลับมาแล้วก็สนับสนุนช่องของผมนะครับยังไงก็สามารถเข้าด้อมมาบอกเล่าข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับ BNK เกี่ยวกับทุกวงการไอดอลได้เลยนะครับผมคอมเมนต์บอกเล่ากันได้ เฮ้ยดีใจแล้วก็ภูมิใจมากที่ตัวเองแบบคิดไม่ผิดที่ตัดสินใจมันนั่งถ่ายคลิปนี้ถึงแม้จะมีอะไรหลายๆอย่างเปลี่ยนแปลงไปอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่เหมือนเดิมแต่ก็รู้สึก โคตรดีอะรู้สึกโคตร feel good ที่ได้มา reaction คลิปนี้ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบ ยังไงก็ทุกคนครับ อย่าลืมมากด subscribe ช่องใหม่ของผมด้วย ผมคิดถึงทุกคนมาก ผมอยากให้ช่องผมกลับไปแบบยอด sub เยอะๆ ยอดวิวเยอะๆ เท่าช่องที่แล้ว แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ เอาเป็นว่าผมก็จะสู้ชีวิตแล้วก็พยายามในการทำช่องของผมต่อไป แล้วก็ขอให้ทุกคนสู้ไปกับผมด้วยนะครับ คิดถึงทุกคนเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะและอย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะทุกคน โคตรเจ๋ง Rumor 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 จำเพลงนี้ไว้เลยของ BNK48 ขอบคุณทุกคนนะครับ